แอนโทเนีย โพซิ้ว นางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมโหธรเทวี กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานฉลองสงกรานต์มรดกโลก หลังองค์กรยูเนสโกประกาศให้สงกรานต์ในไทย กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ โดยแอนโทเนีย โพซิ้ว ในฐานะรองอันดับหนึ่ง มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม และ มิสยูนิเวิร์ส ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ได้รับเกียรติแต่งตั้งเป็นนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกับผ้านุ่งลายสร้อยสามหาว ที่นำดอกสามหาว หรือดอกผักตบดอกไม้ประจำนางมโหธรเทวี มาผูกลายขึ้นใหม่ ร้อยเรียงเป็นลวดลายไทยอย่างสกุลช่างเมืองเพชรที่มีความอ่อนช้อยวิจิตรดังลายมีชีวิต เป็นการออกแบบลายและรังสรรค์ผ้าลายนี้ขึ้นใหม่ครั้งแรกในเมืองไทย ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกสามหาว ประดับอาภรณ์แก้วนิลรัตน์ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล ภักษาหารเนื้อทราย เสด็จสายญาติลืมพระเนตรมาบนหลังมยุเรศ อันเป็นเทวราชพาหนะ จักรและตรีศูล อันเป็นอาวุธนั้นทำจากเหล็กบ้านอารัญยิก ด้ามทำมาจากไม้ทองหลาง เขียนด้วยลายรดน้ำ ศิลปะไทยแขนงหนึ่งที่ทำขึ้นเฉพาะสำหรับนางมโหธรเทวี